น้องก็เตรียมปั้นข้าวปั้นน้ำไปเวียกเด้อพี่น้องเอ้ย นางอินกับนางแสงบ่ ชื่ออินผู้นี้ ผู้นั้นชื่อแสงพี่น้อง สองอ้ายน้อง เอื้อยกับน้อง ผู้นี้เอื้อยกกนางอินนี่ ผู้นั้นล่ะผู้ที่ 2 ครอบครัวเพิ่นมีสี่คน น้องเพิ่นเนาะ หกคนทั้งพ่อทั้งแม่ อ้นละมีห้าพี่น้อง เจ็ดทั้งพ่อทั้งแม่ เทน้ำใส่อินบัดนี้ เทหมดหั่น น้ำ ซั่วไก่พี่น้องเอ้ย เทหมดเลย เอิ้นพ่อพี่น้อง เต้ เต้อยู่ออโต้พี่น้อง หัวน็อกพื้นเมื่อคืนนี่ ไห้เอาแท้เอาว่า แจ่วปลาแดกพี่น้อง น้องสะใภ้เพิ่นเฮ็ดเนาะ ซั่วไก่อันน้องสะใภ้เพิ่นต้มเมี้ยน แต่อ้นมาซั่วให้ บัดนี้สิตำหมากหุ่งต่อเด้อบัดนี้ เฮ็ดแซ่บๆเด้อ ตำหมากหุ่ง อันนี้ต้มข้าวให้ลูกพี่น้อง ต้มข้าวให้ออโต้ 11 โมงรถออกพี่น้อง 11 โมงที่เพิ่นก็เดินทางแล้วลงใต้เนาะเพิ่นว่า 11 โมง 11 โมง อ้นก็สิเอาออโต้ไปปะไว้เด้ออ้น แล้วก็ไปส่งอยู่เพิ่น เพราะบ่าวเต้ก็บ่อยู่ บ่าวเต้ก็ไปเวียกแล้ว น้องบอลก็ไปโรงเรียนแล้ว ตำหมากหุ่งก็แล้วเรียบร้อย ใส่จาน จาน แล้ว สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน มา มากินข้าว
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวเด้อ เอาบ่วงมาเลยจ้ะ บ่วงเอาจานมาเลย เอาใส่ทางกลางตำหมากหุ่ง เออ เออ ตำหมากหุ่งนำ เอาบ่วงเอาจานมา
ออโต้ บ่อยู่
อยู่บ่ บ่ตกบ่
เป็น
โอ้ ตกตกเลย
ต้มข้าว
ลวกก็ได้ปะเลย ล้างเลย
เอ้า เอาออกเนาะ บ่อยากกินกาบมัน กาบมันแข็ง
แข็งเหรอ
แข็งแล้ว มันแก่
แก่
มา มาเด้อ มาเด้อ มากันเด้อ
เสียวปะละเสียว หมอแล้ว
กิน กิน บ่ต้องถ่าหมากแตงนะ กินถ่าโลด
มันหักกระเป๋า มันลบไปลบมา
ไห้ไปนายครู นายครูถามว่าเป็นหยังแท้ ไห้ใส่นายครู นายครูบอกบ่ต้องไห้ บ่ต้องไห้
หายเรื่องกระเป๋า ทุกคนกระต่าเครื่องมัน โอ้โห ก็จื่อว่าตัวเองปะเลย
พ่อไปเฮ็ดเวียก
ไป 7 โมง
คนดูง่ายสูง
พี่น้องเราว่าโผล่มาส่งน้ำนะ
เราไปเฮ็ดเวียกมา
กลับไปซื้อเอาน้ำดื่มมาครับ อยู่โรงงานหน่อย นี่เพิ่นมาส่งอยู่ที่
นี่ก็ปกติ นอนหน่อย
อยู่เนาะ เออ บาด
โอ้ นั่นแหละ มาแต่น่ะ โอ้ เช็ด
จุดหน้าเช็ดเอาละไก่เลย บ่ได้ กาลอยเอาในมืออีก
มาแม่เอาน้ำมากินเนาะ กินน้ำบ่
ว่าสิลนไฟแล้วบอกไก่ ว่าสิลนไฟอีก ลนละเอียดแล้วก็ลนไฟตื่ม
มา มา
แม่นเหรอ เริ่มแนม หัวเริ่ม
นะ ออกแม่วะ แม่ พ่อ
มันเกิดทางงอก มันยืดได้แล้ว มันบ่ยาก มันหนักกระตูมัน
ย่างมันสองก้าว สามก้าว ว้าว
มันได้ 11 เดือนแล้วที่
มื้อวันที่เท่าไหร่
มื้อนี้
23
แม่นบ่
23 แล้ว 29 6 ปี
มื้อนี้บ่แม่น 23 มื้อนี้ นั่นมันจะส่งนะมึง เอาไปเลยสาม
23 มื้อนี้นะ
แม่นบ่เฮ้ย วันที่ 20 เขาบ่ได้ออกมาว่ะ เขามา 21
22
21 เป็น 22 เหมือนมึงเลย
21 อยู่ไส
เขามา 22 มื้อ เขามาวันที่เท่าไหร่ เขามาวานนี้
เฮาเว้า เฮาบ่คูณมาเอาวันที่เท่าไหร่
20
21 มื้อวานนี้
23 นะมื้อนี้ค่ะ
ลุ้นเบิ่งไผสิถืก เบิ่งเงินทุนแล้ว
23 มื้อ โอ้ บ่เอาโต๊ะถืก หน้าโต๊ะ โอ้ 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 แฮงดื้อ บาดนี้ตกเตียงคืนแฮงดื้อ หัวหนอกขึ้น
เพิ่นหายไปแล้ว
กูจะตกใจกูเนี่ย บัดฮู้ บัดมันฮู้ว่า บัดมันบ่ฮู้ว่า โอ้ บ่ได้มีความสุขกินข้าว
รวมถึงอะไรเวิร์ดนั่นแหละ ขังได้ขังไว้นะ ว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้ขังแล้ว ปล่อยกรงว่าอะไร หมากรงว่าอะไร มันไปได้เด้ มันปีนได้นะ
ลงเขาไปไม่มากนะ
โอเคพี่น้อง คลิปนี้ไปเลยพี่น้อง พ้อคลิปหน้า บายพี่น้อง